เทพประทีปนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์ยูนิโคลประเทศไทย ขึ้นมาเพื่อร่วมพูดคุยด้วยค่ะ เรียนเชิญคุณเขมจิราค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเขมจิรานะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเรียกคุณจอยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับน้องหยิน น้องวอ น้องพร้อม แล้วก็คุณจอยไปด้วยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องถามคุณจอย อยากจะให้คุณจอยเล่าถึง หยิ่นวอร์กันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์ยูนิโคลประเทศไทย ขึ้นมาเพื่อร่วมพูดคุยด้วยค่ะ เรียนเชิญคุณเขมจิราค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเขมจิรานะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเรียกคุณจอยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับน้องหยิน น้องวอ น้องพร้อม แล้วก็คุณจอยไปด้วยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องถามคุณจอย อยากจะให้คุณจอยเล่าถึงย้อนไป
ก็เลยมีการผลิตสินค้า LifeWear ของเรานะคะ ที่เป็นเสื้อกัน UV พื้นของทุกท่าน โดยที่เรามีสินค้าที่มากมายหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ลูกค้าที่ใช้ชีวิตกลางแจ้งนะคะ หรือว่าลูกค้าที่ใช้ชีวิตในออฟฟิศก็เองด้วยนะคะ ที่
ค่ะ
ตอนกลางวันก็อาจจะต้องออกมาทานข้าวเจอแสงแดดนะคะใช่ก็เลยมีสินค้าที่หลากหลายนะคะ
โดนไปกินข้าว
อย่างที่น้องหยิ่นน้องวอน้องพร้อมใส่อยู่หรือว่าคุณดาวหรือว่าตัวจอยเองใส่เองด้วยเนี่ยก็เป็นสินค้ากัน UV เช่นกันนะคะ เรียกกันได้ว่าเลยว่าเป็นสินค้าที่เราสวมใส่กัน UV ได้อย่างแท้จริง
เรียกว่าตอนนี้เราเชื่อว่าคนไทยน่าจะผูกพันมากๆกับยูนิโคลแล้วด้วยนะคะ อย่างตัวเราเองเนี่ยเข้ายูนิโคลไปก็คือต้องได้อะไรกลับออกมา ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยด้วยนะคะ แน่นอนว่าเสร็จงานนี้เสื้อตัวนี้ก็จะต้องเป็นของเราแน่นอนนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาพูดคุยกันกับหยิ่นวอร์แล้วก็พร้อม ในฐานะตัวแทนคนรักยูนิโคลกันหน่อย มาดูกันค่ะคุณจอยว่าซัมเมอร์นี้ผลิตภัณฑ์ UV Protection จะถูกใจพวกเขาแค่ไหน เดี๋ยวถามวอก่อน
ขออนุญาตซับน้ำตาก่อนนะ
มีทิชชู่ให้น้องไหมคะ
คือฟังปรัชญาแล้วมันซึ้งมากเลย
เช็ดน้ำตา อ๋อ ไม่ได้ร้อน
เมื่อกี้ฟังที่มาแล้วมันซึ้งไงใช่ไหม
ซึ้ง
ซึ้งในปรัชญา
เล่นใหญ่เล่นโต
ขอทิชชู่ได้ไหมครับ
<laughs> ขอทิชชู่ให้น้องหน่อยนะคะ อ่ะ ระหว่างเช็ดหน้าเดี๋ยวพี่ดาวถามคำถามถามเกี่ยวกับวิธีรับมือรังสี
ครับได้ครับ
UV ของวอหน่อย ซัมเมอร์นี้ก็คืออย่างที่บอกเดือดสุริยันมากๆ วอคะ UV ทำให้วอกังวลมากแค่ไหน ดูจากสีหน้าน่าจะกังวลมากเหมือนกัน
กังวลสุดๆกังวลจนน้ำตาจะไหลครับต้องบอกว่า
เออ เหรอลูก
รังสีอัลตราไวโอเลตเนี่ยก็คือมันส่งผลกระทบทั้งแบบ
อืม
มีรอยริ้วรอยดำใช่
จุดด่างดำต่าง
ด้วยแล้วถ้าเกิดโดนไปนานๆเนี่ยต้องบอกว่ามันจะเป็นอันตรายต่อผิวมากๆเลย
ๆ ใช่ พัฒนาเป็นมะเร็งอะไรต่างๆด้วยเนาะ
ข้อนี้ก็ต้องขออนุญาตเสริมน้องวอนิดนึงคือจริงๆไลฟ์สไตล์ของคนไทยนะคะเรียกได้ว่าเราก็คงออกมาใช้ชีวิตแบบนี้แล้วก็เจอแสงแดดนะคะงั้นเสื้อ
ค่ะ
UV ของเราเนี่ยเราเลยทำมาช่วยป้องกันรังสี UV ได้กว่า 90% นะคะด้วย UPF ที่ตั้งแต่ 15-50 บวกค่ะก็ถึงจะน้ำตาไหลแต่ก็จะไม่เป็นมะเร็งนะคะ
ข้อมูลมันแน่นมาก
<laughs> ขอบคุณคุณจอยมากๆ <laughs> กลับมาที่วอแล้วทำไม วอลูกทำไมวอถึงเลือก UV Protection จาก ยูนิโคล่ คะ
ต้องบอกว่าผมก็เป็นกังวลเรื่อง UV อะครับจริงๆเราก็ออกแดดแล้วเราก็ทาครีมกันแดดอะไรมาบ้างแต่ว่าต้องบอกว่าสภาพอากาศตอนนี้มันไม่ได้ร้อนเฉยๆมันร้อน
อืม ค่ะ อืม
มันแบบ
<laughs> มันร้อนแบบทำไมมันร้อนแบบตะโกนร้อนอย่างเงี้ย
แล้วครีมกันแดดอย่างเดียวไม่พอแล้วว่าครีมกันแดดมันหนึบมากครับเวลาทาก็เลย
เราก็ต้องทาซ้ำระหว่างวันอีกเนาะอืม
ใช่แล้วก็ต้องมีตัวช่วยกันอีก step หนึ่งนะครับก็เหมือนเป็นโล่กำบังกระสอบครับแล้วก็ใส่แล้วก็รู้สึกว่ามันเบา
อืม อืม
จริงๆต้องบอกว่าผมเป็นคนที่เหงื่อออกง่ายมากๆใช่แล้วถ้าเกิดใส่เสื้อคลุมหนาๆไปอีกชั้นหนึ่งต้องบอกว่า
เป็นคนขี้ร้อนอยู่แล้วด้วย อืม
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง
<laughs> แต่ตกที่ตัว โอ้เอ็นดูมาก
ใช่แต่ตัวนี้เบามากครับเบาใส่สบายมากเลยครับใส่ไป
ก็คือยืนยันเลยว่ามันแบบ
activity อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ไม่ได้ทำให้เราร้อนขึ้น แล้วก็สะดวกสบายและที่สำคัญค่ะกัน
ครับ ครับผม
UV ทันทีที่สวมใส่มากกว่า 90% นะคะทุกคนคะอ่ะแล้วก็หลายคนอาจจะไม่ได้แบบคุ้นกับการใส่อะไรคลุมเพื่อปกป้องผิวนะคะ แต่เราอยากให้เปิดใจจริงๆ เพราะว่าเรา4คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือยืนยันแล้วว่ากัน UV ได้จริง แล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ร้อนอ่ะ มันเป็นเสื้อคลุมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราขยับเขยื้อนได้สบายด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนพอเป็นชื่อของ ยูนิโคล่ ยังไงก็การันตีได้อยู่แล้วว่าใส่สบายแน่นอน ถามพร้อมบ้าง ทางด้านนี้เหมือนหน้าแล้งจริงๆนะ ทำไมเขาไม่มีรูขุมขนหรืออะไร เขาไม่เหงื่อไหลอะไรเลยอ่ะ
Make up หรือเปล่า make up หรือเปล่า
เราก็เมคอัพนะ
อ้าวเหรอผม
เอา
make up
อย่าพูดนะ
อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นคน
ผมที่ make up นะ ไม่อันนี้ไม่นะ
อาถามพร้อมบ้างดีกว่านะคะคุณสมบัติอะไรใน
ได้ครับ
UV Protection ที่ทำให้พร้อมรู้สึกว่าปลื้มที่สุดอยากใส่ทุกวัน
อันดับแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ผมได้มาเจอเจ้าตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าดีมากครับ
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติแบบทุกคนอาจจะแบบเห็นภาพว่าเวลาเราจะกันแดดหรืออะไรเงี้ยเราจะทาชอบทากันแดด
อืม
แต่ว่ามันต้องรอไงประมาณ 30 นาทีแต่เสื้อตัวนี้คือแบบอ่ะจะออกแล้ว 5 นาที
ใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกัน UV เลย
ไปเลย
ทำท่าแบบพี่ได้ไหมใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกัน UV เลย
ใส่ปุ๊บ กัน UV เลย
ทำไมเขาทำแล้วดูดี
ใช่ครับ แล้วก็ด้วยอย่างที่พี่บอกนะครับ คือมันเป็นผ้าที่บางเบาบางครับก็ใส่แล้วคือแบบเราจะไม่หนักหัวแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันโล่งตลอดเวลา
อืม อืม อืมก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าใส่เสื้อคลุมด้วยก็กัน
แล้วก็
UV ด้วยแต่ว่าก็ไม่ร้อนเนาะ
ใช่ครับไม่ร้อนครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่วอบอกนะครับคือมันกันทั้ง
อืมใส่สบาย
UVA และ UVB นะครับได้ถึงมากมากถึง
อืม
90%เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ก็บอกเลยว่าเป็นตัวที่ผมรู้สึกชอบมากไม่ว่าทุกคนอาจจะแบบเอาไปคิดว่าเฮ้ยเอาออกไปข้างนอกเนี่ย
อืม
อย่างเดียวแต่จริงๆแล้วมันใส่ได้แบบ everyday look เลยแค่นั้นเองนะครับ
ถูก เจ้าพ่อแฟชั่นนะยังยืนยันและการันตีว่าสามารถใส่ได้ everyday look เลย
จริง ใช่ แล้วมันมีหลายสีมากนะครับแต่ว่า
ใช่ เหมาไหมเหมาไหม
นึกว่าจะลืมกันซะแล้ว
เอ้ยไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
ไป
ไกลสุดเหรอไกลสุดเหรอ
ไกลสุดไกลสุดหยิ่นปีนี้ถือว่าร้อนมากร้อนที่สุดแล้วก็
ครับผม
UV คงกระทบผิวแบบแน่นๆเลยมีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
โอ้ก็อ่ะอย่างที่พี่พูดเลยว่าแบบประเทศไทยเราแบบร้อนแบบร้อนมากๆนะเหมือนน้องบิลลี่ก็พูดนะแบบว่าร้อนร้อนสุดๆร้อนร้อน
พระอาทิตย์โกรธเหรอ
แบบตอน ประเทศไทยเราเนี่ยครับแบบร้อนร้อนจริงๆแล้วแบบส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ชอบทากันแดดถ้าไม่ได้ไปทะเลอะไรเงี้ยแบบไปทะเลก็ยังแทบจะไม่ค่อยทาโดนบังคับทาใช่
เออ อืม มัน เหนอะเหนอะเนาะ
ใช่มันเหนอะมันร้อนนะครับก็นั่นแหละฮะ
อืม
แหมคุณก็เล่นตั้งแต่มาเจอเจ้าตัวนี้ไปแล้วผมก็ แต่ผมเจออยู่แล้วไงผมเจออยู่แล้วผมก็แบบใช้
เออเราเจออยู่ในตู้เรามีเก็บอยู่แล้ว
อยู่แล้วผมก็ใช้แบบว่าบางแดดได้ตัวนี้ก็จะกันแดดแบบดีมากเลยครับผมแบบตัวช่วยแบบว่าไอ้ยบางทีไม่อยากทากันแดดก็จะใช้ตัวเสื้อนี่แหละครับที่กันแดดนะครับ
ดีเลิศ อืม อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาการันตีขนาดนี้ว่าเสื้อสามารถกัน UV ได้ก็เลยอยากจะถามคุณจอยนิดนึงค่ะเราใช้เทคโนโลยีอะไรคะมันถึงได้ออกมาสบายแล้วก็กันแดดได้ในทันทีแล้วก็กันได้มากกว่า 90%ด้วย
ค่ะก็สำหรับนวัตกรรมที่เรานำมาใช้นะคะก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ ทำมาเพื่อป้องกันรังสี UV โดยเฉพาะนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยเรามีการผสมผสานนะคะสิ่งที่
ออกกำลังกายอะไรใช่
วิ่งงานไงเราวิ่งงาน
อ่าใช่
เออก็ใส่แอริซึมไปจะได้แบบไม่ร้อนอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะกลับมาที่มอค่ะถึงจุดนี้ก็จุดที่แบบกังวลเรื่องของ UV เนี่ยยังกังวลอยู่ไหม ยังกังวลดีขึ้นหรือยังเรื่องกังวลกับ
อะไรครับ
UV
เลิกกังวลแล้วครับ
หายนอยหรือยังหายนอยหรือยัง
ต้องบอกว่าเลิกกังวล UV ครับแต่ว่าตอนนี้เกิดสภาวะเรือนกระจกที่หน้าผม คุณเคยเรียนวิทยาศาสตร์ไหม ความร้อนเข้ามาแล้วออกไปไม่ได้
เออแล้วก็เลยมองไม่ค่อยเห็นหน้าพี่ด้วยใช่ไหม
ครับ
โอเคโอเค
ไม่กังวล UV เลยครับ
เออแล้วปกติวอลล่ะใส่เสื้อกัน UV ยูนิโคลไปที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็ ปกติก็จะใส่ตอนออกแดดกลางแดดแหละแต่ตอนเนี้ยผมอยากใส่ไปตกปลากลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตกปลากลางแจ้ง
ใช่ใช่ใช่
ทำไมแฟนๆบอกว่าตกหมึกเราตกหมึกเลยเหรอ แต่ตกหมึกมันตกกลางคืนนะลูก
ได้หมด
ก็กัน UV ได้
อ๋อ
กัน UV จากแสงไฟร่ม
ไฟเขียวๆตกหมึกเออก็ได้อยู่ได้อยู่เออเวลาถ่ายซีรีส์กลางแดดตอนนี้ก็ถ่ายอยู่
ครับ ครับ ใช่ ใช่
ก็ต้องพกไว้ตลอดเลยนะคะอ่ะสำหรับพร้อมฤดูร้อนที่ไม่เคยล้อเล่นกับพวกเราคนไทยเลยแบบนี้อยากฝากอะไรถึง FC หน่อยไหมคะเป็นห่วงเป็นใยอะไรยังไงบ้าง
ก็ ทุกคนครับถ้าวันไหนนะครับ ไม่ได้ รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรพระอาทิตย์เป็นใจนะครับก็
อืม
อย่าลืมไปหยิบเสื้อยูนิโคลกัน UV ตัวนี้มาใส่ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วผมเป็นที่ผมพูดอยู่นะครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าดีที่สุดแล้วนะครับที่ผมจะมอบความห่วงใยให้กับคุณนะครับ
ตอนนี้ไม่ได้ละลายด้วยแดดนะละลายเพราะพร้อมนี่แหละ
แต่ไม่ต้องห่วงครับ
เฮ้ย
อ้อนมาก
ถ้าสมมติว่าคุณใส่แล้วคุณยังหน้ามืดเป็นลมอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่สองคนนะครับพี่ผมสองคนไปดูแลพวกคุณเองครับ
ว้าวมีอะไรจะพูดถึงเรื่องนี้บ้าง
เห็นปะซึ้งอีกแล้วเห็นปะพูดปั๊บซึ้งเลยเฮ้ย
มีอะไรจะพูดถึงคำนี้ของน้องไหมคะ
ผมพูดไม่ออกตื้นตัน
ตื้นตันตื้นตันแต่ว่าวันนี้นะคะพร้อมก็คืออยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยกดซื้อเลยเพราะว่าถ้าใครอยากจะได้เสื้อกัน UV แบบนี้นะคะตอนนี้กดซื้อที่ online store 90 คนแรกก็จะมีโอกาสได้รูปพร้อมลายเซ็นด้วยใช่ไหมจากทั้ง 3 คนไปด้วยนะคะย้ำว่า
ใช่ครับ
90 คนแรกเท่านั้นแล้วก็จะต้องเป็นในไลฟ์นี้ก็คือจนถึง 15:30 น.เท่านั้นนะคะพร้อม การปกป้องตัวเองจาก UV เป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็ฝาก VFC ไปแล้วด้วยว่าอยากจะให้กดซื้อเนาะเดี๋ยวบอกหน่อยชวนเชิญหน่อย
ครับก็ฝากผู้ชมทางบ้านนะครับหรือผ่านไลฟ์หรือว่า ผ่านหน้าผมเนี่ยนะครับก็อย่าลื
ผ่านหน้าผม
มกดซื้อกันด้วยนะครับเพราะว่ามันคุ้มและถูกจริงๆนะครับมีให้เลือกหลายสีมากครับเพราะ ว่า ข้างหลังมันมีผมอยากจะเอาออกมาเหลือเกินอยากจะออกมาโชว์เหลือเกินมันสวยมากทุกคนแต่ว่าเดินไปช็อปยูนิโคลดีกว่าครับ
ได้เลยนะคะทั้ง online store นะคะทางเว็บไซต์ของ Uniqlo Thailand หรือว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชัน Uniqlo ก็ได้นะคะสุดท้ายค่ะอยากจะให้คุณจอยฝากอะไรสักนิดนึงถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ถ้าสมมติว่าสนใจผลิตภัณฑ์ UV Protection จาก Uniqlo ต้องยังไงบ้างคะ
ก็ อยากจะฝากเสื้อกัน UV ยูนิโคลนะคะ อย่างที่น้องหยิ่นน้องวอน้องพร้อมใส่นะคะ ให้กับทุกท่านนะคะ ช่วยกันใส่นะคะ ป้องกันรังสี UV แล้วก็แสงแดดนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราทุกคนนะคะ ซึ่งสามารถซื้อได้ที่ยูนิโคลทุกสาขานะคะ แล้วก็ online store รวมถึงยูนิโคลแอปพลิเคชันค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งหยิ่นวอร์พร้อมแล้วก็คุณจอยด้วยนะคะเดี๋ยวให้น้องๆลงไปพักกันก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมีกิจกรรมสนุกๆเพียบเลยขอบคุณทั้ง4ท่านมากๆขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เอาล่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวส่ง3หนุ่มแล้วก็คุณจอย